สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับพี่นิกสวัสดีครับเพื่อนๆทั้งบ้านทุกคนครับ ก็
อืม
วันนี้ก็ สภาพเสียงตอนนี้ก็ยังแย่อยู่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นลองโควิดแล้วกลับมาเป็นหวัดก็ไม่แน่ใจตอนนี้
<laughs> อ้าวหมอว่าไงอาจารย์วันนี้เพิ่งไปหาหมอ
บอกว่าอาจจะเป็นภาวะจากลองได้ตอนนี้
อืมครับ
ครับ
อ่ะงั้นรีบดูกันดีกว่าครับ
นะครับตอนเพื่อนๆที่ <coughs> บอกว่า <coughs> โทษนะครับ ที่มีเม้นถามของใครไม่จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้นะ <coughs> ของ
อ่า อันไหนครับ
ที่บอกว่า ที่บอกคลิปทำสั้นไปเสียงมีตะกุกถ้าเสียงไอ้ที่ตะกุกตะกักต้องขออภัยครับเพราะว่า
อ๋อ
ผมไม่แน่ใจว่าคือเราใช้ไมค์ที่เคยใช้แล้วมันใช้ไม่ได้เพราะว่ามันตั้งแต่เป็น Windows 11 เนี่ยรู้สึกว่าเขามีปัญหากัน
ปัญหาเยอะมาก
ทีนี้ก็เลยกลับมาใช้เป็นไมค์ของ ตัวกล้อง
ติด
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าตะกุกตะกักจากไมค์กล้องหรืออะไรแน่เดี๋ยว
อืม
จากคลิปนี้รบกวนช่วยเม้นแจ้งกันมาอีกทีนะครับว่าเสียงยังคงมีปัญหาอยู่ไหมแล้วก็จะเป็นที่แอป Zoom หรือเป็นที่อะไรไม่แน่ใจตอนนี้วันนี้เรามาใช้ Discord หรือว่าเสียงยังมีปัญหาไหมนะครับ
ครับ
นะครับงั้นมา บวกกับวันนี้ช่วงนี้นะครับคง เพื่อนๆที่บอกว่าขอให้ช่วย ให้ข้อมูลพื้นฐานหุ้นมาให้นิดหน่อยด้วยประกอบด้วยวันนี้ต้องขออภัยเดี๋ยวไว้คลิปถัดๆไปวันนี้ยังไม่ไหวเสียงยังไม่ไหวจริงครับวันนี้ครับ
<laughs> ครับ
<laughs> นะครับวันนี้วิเคราะห์หุ้นรายวันคุยกันก่อนนะครับ
อ่ะ
กับตอบเป็นคำถามเรื่องวิเคราะห์หุ้นนะครับอ่ะงั้น
อ่ะโอเค
มาเข้าดูอัปเดตกันวันนี้ก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับ
อ่ะครับก็ถ้าใครอยากให้เราช่วยดูหุ้นตัวไหนหรืออยากพูดคุยกันแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ
เซตวันนี้นะครับก็ มาสวยนะครับมาสวยก็ต้องบอกว่า pattern ที่รอคอยตัวนี้เห็นไหม พี่นี่เห็นไหม
อือฮึ
เขาลงค่อยๆลงมา แดงแล้วก็เหลือไปในเมื่อเล็กๆทิ้งเป็น พีไฮเล็กๆเขียวเล็กๆนะครับแล้วก็จากนั้น ค่อยๆสไลด์ขึ้นพร้อมกับ volume ค่อยๆหนาขึ้นและวันนี้เปิดกระโดดแล้วก็ยืนเหนือ EMA 200 ได้ด้วย volume ที่ peak ขึ้นมาทรงแบบนี้ทรงแบบนี้ครับเป็นทรงที่มีอนาคตกับมีหวังแบบนี้ครับ
อือฮึ
งั้นโอกาสที่จะไป test ต้านใกล้ๆนะครับเซตนะครับก็อยู่ประมาณโซนสัก 1,640 จุดนะแล้วก็ต้านถัดไปก็ อาจจะยังหวังได้ไม่มากประมาณโซนนี้โซนแนวต้านเดิมประมาณสัก 1,642 มานะครับโซน แบบเซตนะครับแต่ peak แบบนี้ก็ดูวันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์นะ ว่าจะส่งท้ายวันศุกร์กันยังไงสำหรับเซตนะครับแน่นอนตัวของแนวรับยังอยู่ที่ 1,611 จุดเช่นเดิมสำหรับเซตครับ งั้นมาดูแต่เซตมีอนาคตหุ้นตัวไหนที่มีอนาคตมีความหวังบ้างครับที่นี้
อ่ะตัวแรกเลยครับ PRM ครับ
PRM นะครับ PRM อ๋อ PRM นี่ต้องบอกว่าสวยงามครับตรงสวยงามมากๆ PRM นะครับ คือหลังจากที่ขึ้นโซนนี้แล้วพักลงมาคือชุดเนี้ย เขามี divergence มาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมตีเส้นรอไว้มี divergence รอจากนั้นก็ขึ้นชุดใหญ่เลย ขึ้นจากโลที่ประมาณ 4.9 บาทนะครับ มาถึงตรง 6.6 แล้วก็พักตัวลงมา ก็พักไม่ถึงกับ low เดิมนะครับ แล้วก็กลับตัวได้อีกครั้งแล้วก็เป็นเทรนเรียบร้อยชุดนี้ ก่อนหน้านี้ 2 วันทำ pattern ไว้แบบ hammer แล้วมี doji ทิ้งไส้และ hammer ทิ้งไส้ล่างแบบนี้คือสัญญาณเตรียมจะไปของ PRM นะครับงั้นใครที่เฝ้าอยู่ 2 วันนี้คือวันที่เก็บของได้เลยงั้นพอเบรกแบบนี้ stop loss ถูกเลื่อนแล้วครับพี่นิกมาตรงนี้ละ stop loss เข้ามาอยู่ที่ 6.75 ครับตรงนี้ 6.75 ต้านถัดไปเดี๋ยวขอดู
เดี๋ยวนะ
time frame week นิดนึงอยู่ไกลนิด
ขึ้นไปสูงแล้ว
ต้านถัดไปครับ เตรียมไป test ตรงนี้แล้วพี่นิก
7.74
7.75 แล้วก็ประมาณ 8 บาทนะครับ 7.5 กับ 8 บาทที่จะ test ใกล้ๆตรงนี้เนี่ยนะครับอยู่เนี่ยโซน low high กลุ่มนี้กระจุกนี้ครับที่จะไป test ในเร็วๆนี้สำหรับ PRM ครับมีโอกาสไป test ตรงนั้นได้ ก็สวยครับแต่จะรอแต่ volume มา peak แบบนี้นะครับ ก็อาจจะรอเขาพักตัวไหม รอพักตัวสักนิดก็ได้นะครับ แล้วรอย่อลงมาแล้วค่อยรับอีกทีก็ได้สำหรับ PRM ครับ
อืม
ก็ทรงแบบนี้เป็นขาขึ้นแล้วเกิดว่าใครจะกลัวว่าตกรถจะเข้าเลยก็ stop loss เนี่ยนะครับ stop loss ไว้ที่ตรง 6.75 ครับ
ก็
ครับ
ดูลึกๆนิดนึง
ครับ อาจจะลึกสักนิด 6.75 ก็ลึกก็ไม่ลึกมากเท่าไหร่นะกี่สตางค์อ่ะ
ก็
สัก
เกือบ
ประมาณสัก50เป็นสตางค์นะ50-60 ตังค์ก็
ประมาณนั้น
เกือบ 10% พอไหวนะพอไหวนะเทรนก็เป็นขาขึ้นชัดเจนแล้วตัวนี้ครับกับ PRM ครับ เรือน้ำมันเรือน้ำมันเนาะ
อ่ะครับ
ครับ ต่อมาครับ
CENTEL ครับ
CENTEL โรงแรมนะครับสายโรงแรมนะครับ CENTEL CENTEL ก็บอกว่ากลับตัวหลังจากพักตัวชุดนี้ก็กลับตัวเรียบร้อยแล้วครับก็คือยก high แล้วก็ยก low ได้2รอบเป็นเทรนในรอบใหม่ครับขึ้นมายืนเหนือ EMA 50 อีกครั้งหนึ่ง <coughs> ก่อนหน้านี้เป็นทรงขาขึ้นมาชุดใหญ่ก่อนจะพักตัวนะครับ แล้วก็ <coughs> วันนี้เนี่ยกลับตัวยืนพร้อม volume ด้วยในกลุ่มของเขาเช่น ERW เช่นพวกอะไรอ่ะนิด
AWC Mint
AWC อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีทรงแบบนี้เพียงแต่ว่าไอ้กลุ่มพวกนั้นมีการทิ้งไส้บนแบบนี้เยอะกัน มีตัวนี้ตัวเดียวที่ว่าเขียวเกือบเต็มแท่งนะแบบ CENTEL ก็เพื่อนๆเราไปดูทำการบ้านดูว่าเฮ้ยเขามากันเป็นชุดสายโรงแรมมาเป็นชุดแบบนี้
อ่า อืม
มีอะไรน่าสนใจตามไปดูนะครับพอเบรกได้แบบนี้ก็
อ่ะ
stop loss ถูกเลื่อนมาเป็นอยู่ที่ 47 จุดเอ้ยโทษนะเออใช่ 47.75 ตรงนี้ครับนะครับ
อืม
แล้วก็แนวต้านถัดไปตรงนี้รอตรงนี้ใกล้ๆก็สักเท่าไหร่ครับตรงนี้ 50.5 ตรงนี้ครับนะครับ งั้น ตาม Dow Theory ครับถ้ากลุ่มเข้ามาส่วนใหญ่ก็มาเป็นกลุ่มก็ไปดูว่า บางทีพอตัวนี้มา ตัวไหนบ้างที่ยังไม่ขยับนะครับตัวนั้นแหละครับน่าสนใจนะครับตามหลัก Dow Theory นะส่วนใหญ่มาแบบนี้พี่
อืม
ครับ
ก็ลองไปดูพวกสายพวกกลุ่มท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับ ถ้าโรงแรมมาแล้วอะไรมันจะตามมาอีกบ้าง
มาบ้างโรงแรมมามีอะไรตามมาอีกพวกสายเอาหงอาหารอะไรบ้างไหมเลยเช็คลองเช็ค่ข่าวนะครับ
ใช สายการบินเงี้ย
ท่องเที่ยวกำลังเปิดมาเพราะต้องบอกว่านักท่องเที่ยวเริ่มมาหนาตาแน่นขึ้นเยอะในช่วงนี้ครับ
อืม
ครับ
อ่ะ
อ่ะตัวต่อมาครับ
ไทยคอมครับ
ไทยคมไทยคม TH คมนะครับไทย TH คมครับก็ TH คมชุดนี้ก็เป็นขาขึ้นแล้วก็พักการพักชุดนี้หลุด high low แค่ช่องเดียวนะหลังจากนั้นก็กลับตัวอีกครั้งแล้วก็ ยืนอยู่โซนนี้โซนที่น่าสนใจโซนนี้นี่ ลักษณะการยืนเนี่ยค่อยๆแอบยก low ย่องยก low ทีนิดทีนิดทีนิดไหม คือ high ไม่ยกนะแต่ยก low ทีนิดทีนิดทีนิดแบบนี้แล้ว volume ก็ค่อยๆ peak เห็นไหม2วัน volume peak อันเนี้ยแบบนี้
อืม
pattern ซ้ำอีกแล้วพอ peak มา2วันแบบนี้ค่อยๆค่อยๆแอบย่อง volume เพิ่ม2วันวันที่3เป็นไงครับ
มาเลย
เนี่ย big white มาเลยไม่ big white ก็เปิดกระโดดแล้ววันที่3ถ้าส่งแบบนี้มานะงั้นใครที่เก็บเข้า watchlist หุ้นไว้ว่าพอเจอแบบนี้เจอแบบนี้ เตรียมตัวได้เขาเตรียมแล้วเขาเตรียมแล้วนะครับถ้าแบบนี้
ครับ
งั้นพอมาแบบนี้ไทยคมนะครับ TH คม ที่จริงเขายังไม่เบรกนะ ชุดเนี้ย
อืม
ยังจ่อต้านอยู่ซึ่งการจ่อต้านแบบนี้ต้องบอกว่า ก็มีโอกาสคืองี้เขา sideway และจ่อต้านแบบนี้นะครับ ถ้าเขาเปิดกระโดดข้ามไปได้นะครับสายพวก day trade ก็พอได้พอขยับได้นะแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ขยับแรงแต่ละวันหรอก ส่วน stop loss จริงๆแม้ว่ามีเบรกนะแม้ไม่เบรกก็ต้องบอกว่าหลุด low นี้ก็ cut นะครับไส้เนี่ย cut แล้ว11 บาท cut ได้เลยครับตรงนี้ เพราะถ้าหลุดมานี่เราจะเห็นทรงกราฟว่าน่ากลัวทันทีแล้วเป็นการหลุด EMA ตรงนี้ด้วย หลุด EMA 50 ด้วยกับไทยคมนั้น
อืม
ต้านถัดไปอยู่ที่ตัวนี้เลยครับ อยู่ที่ 12.4 ก่อนนะครับเขาจะขยับไม่แรงอะไรมากครับ กับไทยคมครับพี่นิกครับ
อ่า ครับ
ครับ
อ่ะตัวต่อมาครับ
หมดยังครับ
จากคุณกัญญารัตน์กัน
ครับ
อ่า M Back M Back
MBAX นะครับ MBAX ไม่เคยได้ดูมั้งตัวนี้ใช่ไหมนานๆเจอกันที
ไม่เคยเลย
MBAX นะ MBAX ก็ หลังจากขึ้นไปแท่งนี้มาจากไหนไม่รู้ทิ้ง ยาวเลยก็ชุดนี้พักลงมาลึกก็จะเห็นว่า เมื่อไหร่ที่เขาแบบเนี้ยหลุด EMA ส่งสัญญาณเตือนชุดนี้มาพอหลุด EMA ปั๊บทีเดียวเนี่ยไม่ปล่อยตรงนี้เนี่ยกระโดดลงเลย ซึ่งชุดนี้ต้องไปทำการบ้านดูว่า ไม่แน่ใจว่าจะมีเกิดมีปรากฏการณ์ข่าวคราวปันผลผลอะไรไหมถึงได้หล่นมาขนาดนี้หลังจากนั้นก็หล่นยาวพักยาว ลงมาทำโลที่ประมาณ 4.96 บาทนะครับแล้วก็เริ่มกลับตัวได้กลับตัวเสร็จก็ สามารถสร้าง higher low ได้ ชุดคลื่นย่อยชุดนี้นะครับยังไม่ได้กลับตัวนะยังไม่ได้กลับตัวแต่ว่า ก็เริ่มเตรียมจะกลับตัว กันชุดนี้ยังไม่กลับตัวแต่ถ้าเกิดว่า ความน่าสนใจตรงนี้อยู่ตรงที่เขาอยู่ใกล้กับ stop loss อะ ประมาณ 5.05 คือถ้าหลุดตรงนี้อีกทีนึงก็ไม่น่าละคือจะเอา low ชุดนี้เป็น stop loss ได้5บาทถ้วนๆก็ได้ก็25 สตางค์ก็ไม่ได้ลึกมากสำหรับตัวนี้นะครับ25 สตางค์กี่เปอร์เซ็นต์วันนี้ 5% ใช่ปะ
5%
พอรับได้งั้นก็คือความน่าสนใจตรงที่ stop loss ไม่ลึก RR คุ้มอยู่ครับ แต่แนวต้านเนี่ย EMA 50 ก็เป็นแนวต้านที่แข็งแรงอยู่นะต้องระวังประมาณ EMA 50 ก็แถวนั้นโซนสัก 5.3 ประมาณนี้ ยังแข็งแรงอยู่นะ ที่จริงถ้าให้สวยควรร้อยมันยืนผ่าน EMA 50 ก่อนผ่าน 5.3 ไม่ได้ก่อนนะ นั่นหมายถึงปิดราคาปิดยืน 5.3 ขึ้นไป ค่อยมาดูกันอีกทีน่าสนกว่าที่จะเข้าตอนนี้นะ ยกเว้นบางคนรู้สึกว่ากลัวตกรถก็ขอ วัดมันในแบบซึ่งยังไม่ทันออกอาการมากอ่ะ ใส่มันเลยในตอนที่ใกล้ๆ stop loss ไม่เป็นไรไม่กลับตัวก็ไม่ว่ากัน cut loss นิดเดียวก็อีกเรื่องหนึ่งครับแต่ถ้าบอกว่าโดย สัญญาณเขายังไม่กลับตัวนะชุดนี้ครับ
ครับ
กับ MBAX ตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับจากคุณทีสิวิทย์ครับ DCC ครับ
ครับ ตัวไหนนะ
DCC ครับ
DCC นี่เหรออ๋อ DCC วันนี้ไม่เคยเช่นกันตัวนี้ก็ยังไม่เคยได้เจอกันนะครับ DCC Dynasty Ceramic นะ ชุดนี้นะครับ DCC พักตัวมานานมากนะ จริงๆก็ยังไม่ถึงกับจบขาพักตัวของเขา แต่ว่าเริ่ม ส่ง Divergence ให้เห็นละมี Bullish Divergence ขึ้นมาจากนั้นก็มีขาที่เด้งเลย แล้วก็สร้าง Higher Low ด้วยแล้วก็รักษาฐานเป็นชุดนี้ไว้ได้ เนี่ยเขารักษาฐานตัวนี้ไม่หลุดมาได้หลายวันแล้วนะ 2.68 คือแย่มาเหมือนโดนน้ำเย็นอ่ะแย่มาสะดุ้งแย่มาสะดุ้งแย่มาสะดุ้งตรงนี้มาหลายรอบแล้ว งั้นมีโอกาสจะยืนอยู่ได้เพราะฉะนั้นชุดนี้เนี่ย ถามว่าวางแผนเทรดได้ไหม จริงๆพอได้นะ stop loss ก็ไว้ตรงนี้ไอ้ 2.68 ถ้าหลุดก็ต้องยอมเพราะมันหลายวันไม่หลุดถ้าหลุดก็น่ากลัวอยู่ งั้นพอรับได้งั้นเข้าไปแนวต้านอยู่ไหนครับแนวต้านก็อาจจะ คือมันอยู่ลงมามันลึกแบบนี้ยังไม่มีสัญญาณเขาเรียกว่า ชุดจบขาพักตัวยังไม่มีเพราะฉะนั้น แนวต้านก็ยังไม่ไกลมากนักนะครับก็อาจจะอยู่แถวๆ 2.78 2.8 ตรงใกล้ๆ EMA เนี่ย
อืม
ตรงเนี้ย เนี่ยสายสิญใหญ่เขาตรงเนี้ยที่ไป 2.8 ที่ไปเจอกัน พอไปถึงจุดนั้นก็ระวังกันนะครับว่า อาจจะมีการ take profit กันก่อนในโซนที่เป็น EMA 200 เพราะเป็นสายสิญใหญ่ของพวกหุ้นที่อยู่ใต้พวกนี้ ถ้าอยู่ใต้ EMA ใหญ่ๆพวกนี้นะครับแนวต้านอยู่ตรงเส้นพวกนี้แหละครับ ส่วนใหญ่พอไปใกล้ๆก็จะมีอาการนะครับนี่จะสังเกตไหม
อืม
เจอปั๊บมีอาการเจอ EMA มีอาการตลอด ว่ารอบนี้เขาเริ่มขึ้นมายืนเหนือ EMA 50 ได้ก็เป็นสัญญาณว่าก้าวต่อไปนะครับหลังจากชนะมัธยมก็ขอไปเทสมาอะไรแล้ว
<laughs>
ครับ DCC ครับ ก็
อ่ะครับ
พอวางแผนเทรดได้พอรับไหวครับ ต้องขออภัยครับ ท่านพอดีสลับไปสลับมาระหว่างแพลตฟอร์มที่จะใช้
ยังไม่ชิน
เพื่อจะดูว่าเสียงแพลตฟอร์มตัวไหนที่พวกเราฟังแล้วดูดีกว่านะครับ
อืม
วันนี้ไม่แน่ใจว่าเสียงจะเป็นยังไงรับรบกวนก็ทิ้งเมนต์ไว้นะครับว่าสภาพเสียงเป็นไงบ้างส่วนเสียงผม ไม่ต้องทิ้งเมนต์แล้วครับ
<laughs>
<laughs> ยังไม่ไหววันนี้เริ่มแย่ลงนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับวันนี้ก็ คงต้องแค่นี้
ครับ
ได้แค่นี้จริงๆครับนะครับ
โอเค อ่ะก็
ครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ
นะครับทุกคนก็ พักผ่อนแล้วดูแลตัวเองดีๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ
ขอบคุณครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ